เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาก็สิไปที่หลักร้อยเนาะนะครับหลักร้อยสุดสองตัวนะครับโดยส่วนนี้มีเลขสองตัวนะครับเดินยาวมาสิบห้างวดคือกันกับหลักสิบหลักหน่วยเลยนะครับมีเลขสองตัวในหลักร้อยนะครับ สำหรับใน สุดนี้เนาะนะครับเอาในงวดนี้แสดงว่าเป็นตัวใดเดี๋ยวเราจะค่อยมาเบิ่งกันนะครับ เอาเป็นยังไงนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยฝนตกนะครับฝนตกหนักเลยนะครับผมพอมันเทลงมาเราจากจากจากเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ฝนตกนะครับ เพราะแต่ก่อนเนี่ยมันกับฟ้ามืดฟ้าครึ้มอยู่แต่บ่ตกแต่เมื่อคืนนี่ตกหนักเลยนะครับตกอ่า อ่าพอสมควรนะครับเนาะน้ำไหลอยู่นะครับ นะครับผมก็สินะครับตามห้วยหนองคลองบึงต่างๆนะครับผมก็สิมีน้ำนะครับเนาะ มีน้ำโหงน้ำเพนทงให้ทงหน้านะครับน้ำบวกน้ำห้วยหนองคลองบึงนะครับเนาะอ่าน้องได้แห้งๆก็สิมีน้ำแล้วนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็จับเอิงกันบ้อยนะครับพอโพดโพนะครับช่วงยังเหมือนเศร้ามานี่โต้ต้มเอิงระบาดเลยนะครับเนาะนะครับ เอานะครับถ้าฝนตกลงมาเนี่ยก็เบอร์เดียวอยู่ได้กินเนาะทางบ้านเฮานะครับถ้าฝนตกปุ๊บนี่ อาหารการกินมันสิมีมากโดยอัตโนมัติเลยนะครับเพราะว่าสิเป็นปูปลาหน้าน้ำนะครับผมแล้วก็พืชอ่าแล้วกับของปลาของยังก็เยอะแยะนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเนาะ เออนะครับถ้าฝนตกมาเนี่ยมันเสียโอ้โหนะครับเนาะของกินนี่เยอะเลยนะครับ นะครับผมสำหรับใน อ่าคลิปนี้เฮาก็สิไปที่หลักร้อยเนาะสองตัวนะครับ การประมวลผลเข้ามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเฮาสิใส่ นะครับ หลักพันอ่าใส่หลักพันหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ใส่หลักร้อยสามครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยบน หนึ่งครั้งนะครับ หน่วยบนหนึ่งครั้ง ร้อยหนึ่งสิบหนึ่งนะครับร้อยสองเนาะนะครับแล้วก็ร้อยสาม สามครั้งนะครับร้อยสี่ไม่มีค่าคงที่นะครับได้เท่าไหร่บวกสามเลขตัวนี้เนาะนะครับการประมวลผลนะครับใส่หลักพันคือเลขเก้าเนาะ หลักพันคือเลขเก้า นะครับ หลักร้อยคือเลขหกสามครั้งเป็นสิบแปดได้แปดนะหลักหน่วยบนก็เลขหก ร้อยหนึ่งเลขหนึ่งนะครับเนาะสิบหนึ่งก็เลขเจ็ด ร้อยสองเลขสอง ร้อยสามเลขศูนย์สามครั้งได้ศูนย์นะ ร้อยสี่เลขสามนะครับไม่มีค่าคงที่เนาะบวกกันเลย แปดบวกเก้าเก้าบวกแปดเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหกเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกสี่เป็นหนึ่ง บวกสองเป็นสามนะครับสามบวกศูนย์เป็นสามบวกสามได้หกหกไปอีกสามก็ได้เก้าหกกับเก้านะครับได้หกกับเก้านี่คือหลักร้อยนะครับ นะครับ นะครับแล้วก็เลขออกไปที่หกหก ล็อกหน้าจอกันมันมั่วนะ แล้วก็หกมาที่ หลักร้อยนะครับหกหกสอง นะครับ หมดต่อมาได้หกกับเก้าอีกนะครับเลขออกหกหกหามาตัวเก้านะครับมาหกตัวเดิมนะครับ หกหกสองนะครับ หมดต่อมานะครับเก้ากับสองนะครับ เก้ากับสองเลขออกหกเก้าหกสองนะครับเนาะก็มาที่เลขเก้านะครับไปที่หลักร้อยเนาะนะครับหลักร้อย นะครับ ร้อยนะครับแล้วก็ต่อมาได้เจ็ดกับศูนย์นะครับเลขออกศูนย์สี่สี่ มาที่เลขศูนย์นะครับ นะครับเนาะนะครับ งวดต่อมานะครับได้สองกับหานะครับเลขสองสองหนึ่ง มาที่เลขสอง หลักร้อย งวดต่อมานะครับได้แปดกับหนึ่งนะครับแล้วแปดสี่สามนะครับก็ไปที่เลขแปดในหลักร้อย นะครับ งวดต่อมาได้หากับแปดแปด ไปที่หลักร้อยอีกนะครับแปดหกสาม นะครับ งวดต่อมานะครับได้เก้ากับสองนะครับเลขสองก็มาที่หลักร้อยนะครับสองศูนย์เก้า นะครับ งวดต่อมานะครับ ได้สี่กับเจ็ดเลขเจ็ดมานะครับเนาะ ไปที่หลักร้อยนะครับเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ งวดต่อมานะครับได้สี่กับเจ็ด เลขเจ็ดมาหลักร้อยนะครับเนาะ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ งวดต่อมานะครับ ได้สามกับหก สามมาหลักร้อยเนาะ สาม เจ็ดเจ็ด นะครับ งวดต่อมานะครับได้หากับแปด เลขแปด มาเนาะ แปดเก้าสี่ ครับ งวดต่อมานะครับ ได้สองกับห้า เอาเลขหามาเนาะ ห้าหกสาม นะครับ งวดต่อมานะครับได้สามกับหก สามกับหก เลขหกมานะครับหกแปดเจ็ด นะครับผมสำหรับงวดล่าสุดนี่แล้วก็งวดต่อไปนะ เดี๋ยวเราสิมาประมวลผลไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็คือ สองงวดล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราสิมาประมวลผลเนาะนะครับ เข้าคดีไส้นะครับเนาะหลักพันก็คือเลขเก้า นะครับ แล้วก็ หลักร้อยก็คือเลขหกหกสามสิบแปดได้แปด นะครับหน่วยบนเลขเจ็ด นะครับ แล้วก็ ร้อยหนึ่งก็เลขหก สิบหนึ่งเลขสาม นะครับร้อยสองเลขเจ็ด ร้อยสามเลขหนึ่งสามครั้งก็ได้สาม ร้อยสี่ก็เลขหก ตัวนี้ไม่มีค่าคงที่นะครับได้เท่าไรบวกกันเลยนะเนาะ นะครับเก้าบวกแปดก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่บวกหกเป็นศูนย์ บวกสามได้สาม สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหกก็เป็นเก้าได้เก้านะครับ เก้า นะครับ เก้าบวกสามก็สี่ได้สอง นะครับเลขออกไปที่สอง สอง เจ็ด ตัวนี้มันเป็นหลักร้อย หลักร้อยก็เลขสองนะครับ เลขสองมาที่หลักร้อยออกสองสองเจ็ดนะครับ นะครับเนาะนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับสำหรับในวันนี้ หลักพันก็คือเลขหก หลักร้อยก็เลขสองสามเทียก็ได้หก นะครับ หลักหน่วย เลขเจ็ด ร้อยหนึ่งเลขสี่ สิบหนึ่งเลขหนึ่ง ร้อยสองเลขสอง ร้อยสามเลขสี่สามครั้งเป็นสิบสองเลขสอง ร้อยสี่เลขเจ็ด นะครับ สี่เลขเจ็ดนะครับเนาะนะครับ ว่ามีตำแหน่งใดผิดพลาดเนาะนะครับก็มาตามกันนะครับ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เนาะ สาม ตัวนี้ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ โอเคนะครับอ้าวบวกกันเลยนะครับ บวกกันเลย หกบวกหกเป็นสองบวกเจ็ดเป็นเก้าเก้าบวกสี่เป็นสามบวกหนึ่งเป็นสองบวกสองเป็นสี่ บวกสองเป็นหก นะครับ หกบวกเจ็ดก็เป็นสามนะครับ ในสามนะครับ นะครับในงวดนี้นะครับ บวกผิดเนาะบวกไหมนะครับ หกบวกหกเป็นสองสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นห้า ได้หานะครับ ห้าไปอีกสามนะครับเป็นแปด นะครับนี่นะครับเนาะ หลักร้อยนะครับ เป็นหลักร้อยตัวที่ สอบมากสำนะครับ หลักร้อยงวดนี้คือมันเคยมาหลักร้อยบ่อยมากสองกับห้ากับแปด ในในช่วงหลังๆนี่นะครับแปดนี่มาหลักร้อยบ่อยมากเลยนะครับแปดกับห้าเนาะนะครับ เป็นสถิติเลยนะครับนี่นะครับ ตัวที่มีแปดนะครับ ตัวที่มีแปดมีหนึ่งสอง สามสามงวดเลยนะครับนี่นะครับมาบ่อยมากถึงสามงวดนะครับ สิบงวดมาถึงสามงวดนะครับเลขแปดนะครับ นี่นะครับแปดแปด แล้วก็แปด นี่ก็ห้านะครับ ห้านี่ก็มาบ่อยนะก่อนหน้านี้เนาะก็มาบ่อยก็เป็นตัวที่เคยมาหลักร้อยทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดในสามตัวบนในงวดนี้นะครับเนาะ ห้ากับแปด ห้ากับแปดนะครับสองตัว ห้ากับแปดนะครับ ในงวดนี้เนาะ นะครับ หลักร้อยห้ากับแปด หลักร้อยห้ากับแปดนะครับเนาะในสูตรนี้ก็ นะครับถือว่าเป็นสูตรที่ค่อนข้างที่เสียโอ้โหเดินดีนะครับค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่ นะครับในเลขหลักร้อยนะครับ นะครับในหลักร้อย นะครับ หลักหลักร้อยงวดนี้นะครับถ้าหลักร้อยงวดนี้มันเข้ากับสูตรหลักของเราไหม นะครับสูตรหลักของเราก็คือตัวนี้ นี่นะครับ สูตรหลักของเรานะครับห้ากับแปด ตัวนี้ได้ห้ากับแปดนะ ห้ากับแปดก็เข้าสเต็ปเลยนะครับเข้าสเต็ปเลยห้ากับแปด ในสูตรหลักของเราได้ห้าหกแปดสอง นะครับ ตัวนี้ได้ห้ากับแปด นะครับ แล้วก็สูตรที่เดินดีด้วยห้ากับแปดสองตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเลขตัวนี้นะครับถ้าเราจะเอา สามตัวเลยได้ไหมได้นะครับ ห้าหกแปด ห้าหกแปดได้เลยนะครับเนาะนะครับ นะครับ นะครับเนาะ ในงวดนี้นะครับเนาะในสูตร สองตัวนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยได้เก้ากับสอง ก็มาสองนะครับ งวดนี้ได้ห้ากับแปดนะครับ เข้าชนสูตรหลักเลยหลักร้อยนะ หลักร้อยนี่ค่อนข้างที่จะโอเคเพราะว่ามันมีหน่อยสูตรนะครับ หลักร้อยนี่สองสูตรนะครับ ก็มาเลขสองนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะหลักร้อยนะครับ มาที่เลขสอง นะครับ งวดนี้ได้ห้ากับแปดนะครับเนาะ นะครับ เอานะครับผมถ้าได้ห้ากับแปดนะครับแล้วถ้าจับมาสองตัวได้ไหมหลักร้อยนะครับอันนี้ก็คือหลักสิบหลักหน่วยที่เราจับมาเนี่ยนะครับนี่เราเราก็เอาตัวรองไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับสี่ห้าเจ็ดนะครับเด่นห้ารองเด่นสี่เด่นห้านะครับรองเจ็ด ตัวนี้เด่นสามเลยนะครับ นะครับเนาะ ถ้าเป็นหลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อยมันมีอยู่สี่ตัวนะครับ ห้าแปด นะครับ ห้าหกแปดสอง หลักร้อยนะครับ ห้าหกแปดสองเนาะหลักร้อย นะครับ ห้า หก แปด สอง นะครับอันนี้ก็คือหลักร้อยสูตรหลักนะครับ สูตรสองตัวนะครับ สูตรสองตัวได้ห้ากับแปด นี่นะครับ ได้ห้ากับแปดนะครับ มันก็ชนห้ากับแปดเลย ชนห้ากับแปด นะครับ แล้วก็แต้มร่วมร้อยสิบของเข้ากันเดินดีนะครับเนาะเดินดีมากๆเลยงวดนี้ได้แต้มคู่นะครับ เอานะครับตัวถ้าเป็นถ้าเป็นห้าตัวนี้นะครับจับสนุกเลยนะครับเนาะจับมวลเลย ถ้าเป็นเลขห้ากับเลขสี่สองตัวนี้จับหลักร้อยเนี่ย โอ้โหนะครับเนาะ ค่อนข้างที่จะโอ้โห น่ารุ่นมากเลยนะน่ารุ่นมากเลย เลขห้าเป็นหลักสิบ แล้วเอาแต้มมาจับหลักร้อยเนี่ย อืมเสียววาบเลยนะครับเนาะ แล้วก็เลขสี่เลขสี่เราจับไปแล้วนะครับถ้าเอาเลขหามาจับนี่นะครับเนาะ เอาหลักร้อยมาใส่เนี่ยตัวไหนเข้าแต้มเนี่ยแล้วก็เอาหลักหน่วยมาใส่เนี่ยโอ้โหสวยงามเลยนะครับเนาะเอานะครับผมในคลิปต่อไปเขาจังค่อยมาอ่าประกอบนะครับประกอบตัวตนนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเขาจังค่อยอ่าจะได้คู่ชุดออกมาเป็นคู่ชุดเด่นแล้วนะครับสำหรับ ในคู่สามตัวบนของเรานะครับในงวดนี้โอ้โหน่าลุ้นมากเลยนะครับ เอานะครับผมสำหรับในเลขสามสูตรนี่บออยากให้มันผ่านๆนะครับตัวนี้นะครับถ้าเขาได้เขียนเรียงกันเลยเนาะตัวนี้จะเป็นห้ากับแปดนะครับ ห้ากับแปด นะครับ นะครับในชุดนี้นะครับ นะครับห้ากับแปดชนสองตัวเลยนะครับชนสองตัวชนห้ากับแปดเลยนะครับในหลักร้อยเนาะ นะครับในหลักร้อยชนห้ากับแปดเลยสองตัว นะครับอันนี้หลักร้อยนี่หลักสิบหลักหน่วยนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ร้อยสิบหน่วยเลยนะครับ ตัวนี้ ร้อย สิบ หน่วยคือสูตรสองตัวนะครับ อันนี้สูตรสองตัว หลักร้อยสองตัวหลักสิบสองตัวหลักหน่วยสองตัวนะครับ ตัวนี้เป็นหลักร้อยสูตรหลักของเรานะครับห้าหกแปดสองสูตรหลักนะครับ หลักร้อยนะครับ อันนี้หลักสิบหลักสิบหลักหน่วยสูตรหลักของเรานี่สองตัวนี่จับเทียบชนแล้วนะครับจะได้ไปที่ห้ากับสามนะครับแปดห้าสามห้าห้าสามโอ้ย นะครับผมเอา ว่ากันไปนะครับเนาะนะครับผมในงวดนี้มีลุ้นแน่นอนนะครับมาสำหรับในคลิปนี้เอาเรื่องนี้นะครับก็คือหลักร้อยสูตร นะครับตัวนี้นะครับสิบห้างวดคือกันนะครับ นะครับเนาะ สิบห้างวดงวดต่อไปเป็นงวดที่สิบหกคือกันนะครับ นะครับนี่ก็คือหลักร้อยสูตรสองตัวนะครับ สิบห้างวดเหมือนกันนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เจอกันจำนี้ล่านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ